105หัวใจเศรษฐี
สวัสดีค่ะคุณธีระชัยคะ
ครับสวัสดีครับ
แหมต้องยกหูสัมภาษณ์เลยเพราะว่าคุณธีระชัยนี่บอกว่าปลดผู้ว่ามันไม่ง่ายทำไม่ได้ด้วยซ้ำอาจจะทำได้หรอกแต่ว่าอาจจะไม่ถูกต้องตามกฎตามเกณฑ์นะคะอยากให้ขยายความนิดนึงก็ทางคุณธีระชัยเนี่ยโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวก็ไล่เรียงเลยแหละว่าผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะจะออกจากตำแหน่งเนี่ยต้องมีอะไรอย่างไรบ้างคะ
เริ่มต้นเลยเนี่ยต้องขอเรียนอย่างนี้นะว่า
ค่ะ
ข้อมูลในนี้นะครับมันส่งกันมาตามในโซเชียลมีเดีย แล้วส่งมาให้ผมเนี่ย โดยที่ไม่ได้ระบุนะครับว่าใครเนี่ยเป็นคนทำในข้อมูลอันนี้และเป็นคนบุคคลที่อยู่ภายในรัฐบาลหรือเป็นคนที่ใกล้ชิดแล้วมันเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่าแล้วผมเองก็นึกอยู่ในใจว่าอาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะแต่ว่าเนื่องจากว่าไอ้การที่จะมีข้อโต้แย้งระหว่างรัฐมนตรีคลัง
ค่ะ
กับผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมันเป็นประเด็นที่สำคัญนะฮะ สำคัญต่อการบริหารบ้านเมือง
ค่ะ
แล้วผมเองก็คิดว่ามีประเด็นที่อยากจะเตือนและก็อยากจะให้ข้อมูลเนี่ยก็เลยได้เขียนในบทความตรงนี้ไว้ครับ
อืมค่ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวอาจจะสองสามประเด็นนะคะคือเดี๋ยวไล่เรียงกันก่อนว่าที่บอกว่า คือมีเกณฑ์แหละว่าถ้าจะให้ออกจากตำแหน่งเนี่ยเขาจะมีเกณฑ์ไว้แล้วก็ดูแล้วเนี่ยมันทำไม่ได้ง่ายๆนะคะอยากจะให้ไล่เรียงเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าเอ๊ะแล้วมันจะมีมุมอะไรที่จะขัดกันระหว่างรัฐมนตรีนะคะหรือว่านายกเนี่ยนะคะแล้วกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะมีอะไรบ้างคะที่คุณธีระชัยบอกว่าเนี่ยทำไม่ได้ง่ายๆหรอกเพราะว่ามีกฎหมายในเรื่องของตำแหน่งของผู้ว่าการอยู่นะคะ
คือ ผมได้เห็นท่านผู้ว่าการเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเนี่ยนะครับ แล้ว
ค่ะ
มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยโครงการของ ท่านนายกนะครับ ท่านผู้ว่าก็ กล่าวชัดเจนเลยว่าถ้าหากว่ามันเป็นการแจกบางลักษณะเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหากับทางการบริหารนโยบายการเงินของเขานะครับเช่นถ้าหากว่าออกมาเนี่ยเป็นเขาเรียก
อืม
electronic asset อย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะแต่ถ้าเป็น electronic money เนี่ยท่านก็บอกว่าก็ไปได้ เพราะว่ามันมีคนที่ออกเป็น electronic money เนี่ยนะครับหลายคนแล้วอยู่ในประเทศไทย ที่เป็นเอกชนเนี่ยนะครับแต่ว่าท่านก็มีข้อท้วงติงนะว่าประเทศไทยเนี่ยนะฮะขณะนี้เนี่ยมันไอความจำเป็นที่จะต้องมีการกู้หนี้สาธารณะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาให้กับ ประชาชนเนี่ยแบบกว้างขวางเนี่ย ยากดีมีจนได้หมดอย่างเงี้ยนะฮะท่านก็บอกว่ามันอาจจะไม่จำเป็น
อืม
สภาพขณะนี้อาจจะไม่จำเป็น ท่านก็เลยแนะนำเนี่ยนะฮะว่าควรจะย่อลงมาเนี่ยให้แต่เฉพาะคนที่
ค่ะ
เรียกว่าฐานะด้อยแล้วก็
ค่ะ
มีความจำเป็นจะต้องได้รับเงินช่วยเหลือจริงๆซึ่งอันนี้ก็ผมว่าเป็นข้อเสนอหรือเป็นแนวคิดที่ดีนะฮะ แล้วก็ผมคิดว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ทาง ท่านนายกเนี่ยในฐานะรัฐบาลเนี่ยก็ควรจะรับฟังและนำไปประกอบการพิจารณาทีนี้ถ้าหากว่า มันเกิดไอ้ตรงนี้เป็นประเด็นที่ทำให้ เกิดข้อขัดแย้งกันสมมตินะฮะสมมติว่ามันเป็นประเด็นที่เกิดข้อขัดแย้งกันเนี่ย
ค่ะ
ก็ถามว่าในอดีตนั้นเนี่ยนะฮะเวลามันมีข้อขัดแย้งกันในเชิงนโยบายเนี่ย รัฐมนตรีคลังเนี่ยเคยปลดผู้ว่าหรือเปล่าในอดีตมีนะในอดีตนี่มีหลายครั้งเลยนะฮะที่รัฐมนตรีคลังเนี่ยก็ปลดผู้ว่าเพราะว่าเห็นไม่ตรงกันในเรื่องนโยบายในส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันในอดีตเนี่ยที่ปลดนี่คือเป็นเรื่องของไอ้การลดค่าเงินบาท
ค่ะ โอ้ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่าเงินบาทค่ะค่ะ
นะฮะว่า ท่านหนึ่งเห็นว่าไม่ควรลดอีกท่านหนึ่งบอกจะลดนะฮะอะไรเงี้ย
อ่า
ในที่สุดก็พอเห็นไม่ตรงกันก็ ต้องปลด
มาตรวจ
แต่ว่า
ค่ะ
ในวันนี้นะฮะไอ้ข้อถกเถียงซึ่งเป็นปัญหาหลักเนี่ยของธนาคารแห่งประเทศไทยเหมือนอย่างในอดีตเนี่ยในวันนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าบาทมันลอยตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องมีการลดค่าเงินบาทโดยการตัดสินในเชิงการเมืองนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การ ที่จะปลดผู้ว่าเนี่ยเขาก็เลยได้มีการแก้ไข กฎหมายครับกำหนดเงื่อนไขเอาไว้เนี่ยว่าถ้ามันเป็นข้อขัดแย้งแบบทั่วๆไปเนี่ยในเชิงไม่เห็นด้วยไม่เห็นคล้องกันเนี่ยนะฮะในเรื่องของนโยบายเนี่ยนะฮะ เขาจะไม่ยอมให้ปลดละเขาจะบอกว่าจะปลดได้เนี่ยนะฮะต้องนี่เลยต้องมี
อืม
อะไรพวก การทำงานบกพร่องนะฮะหรือไม่ก็ต้องมีการทุจริตต่อหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเก็บได้แรง
เพราะฉะนั้นเนี่ยขณะนี้เลยอยากให้
ค่ะ
ประชาชนได้รับทราบนะฮะว่าในแง่ของตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นเนี่ย กฎหมายมีการตั้งกำแพงคุ้มครองเอาไว้พอสมควรเลยนะฮะ
ค่ะ
จะปลดได้ง่ายครับ
ค่ะเพราะว่าคุณธีระชัยคงอยากให้ข้อมูลที่ถูกต้องเพราะว่าก็ไปลือกันต่อตัวผู้ว่าแล้วไปโยงกันอีกว่าโอ้เงินบาทอ่อนเกี่ยวกับว่าเสถียรภาพผู้ว่าเก้าอี้ไม่แน่นอะไรไปกันใหญ่โตนะคะคงอยากจะกระตุกว่ากฎนี่ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดแต่ทีนี้ ในฐานะผู้ที่เคยทำงานในแบงก์ชาตินะคะโอกาสที่ระหว่างคนที่ดูคือแบงก์ชาติจะเห็นข้อมูลหมดแหละเวลาที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยว่าตัวเลขเศรษฐกิจมันเป็นอย่างไรโอกาสที่จะมองต่างกับรัฐบาลนี่ก็ค่อนข้างจะมีบ่อยครั้งนะคะแต่หลายคนดิฉันเองก็อาจจะไม่เข้าใจก็แบงก์ชาติก็ทำงานไปสิก็ดูเรื่องของดอกเบี้ยไปสิคุณจะขึ้นจะลดไปคุมแบงก์อะไรยังไงผมจะอาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจผมไปหาเงินมารัฐบาลไปหาเงินมาก็จบ ทำไมแบงก์ชาติกับรัฐบาลถึงมองต่างมุมกันหลายๆครั้ง
คืออย่างนี้ครับ เรื่องของการดำเนินนโยบายการเงินนั้นเนี่ยนะ
ค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยจะให้ความเป็นอิสระกับทางแบงก์ชาติ
ธนาคารกลาง
ของประเทศนั้นๆ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรฮะ
ค่ะ
คือถ้าเอานโยบายการเงินเนี่ยเป็นเครื่องมือของนักการเมืองเนี่ยนะฮะ เขาก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยพอเวลามันจะใกล้เลือกตั้งเนี่ยนะฮะบูมเอาบูมเอานะฮะ
อ่า
แล้วก็กลายเป็นว่าเขาก็จะไม่สนใจปัญหา
ค่ะ
ต่อเงินเฟ้อปัญหาต่อค่าเงินบาทอะไรเงี้ยนะฮะเขาก็จะเอาเน้นว่าทำยังไงให้ชนะเลือกตั้งก่อน
ค่ะ
ลักษณะอย่างนี้นะฮะมันจะกลายเป็นว่าการเอานโยบายการเงินเนี่ยไปเป็นเครื่องมือในการหาเสียงในการชนะเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นอันตรายนะฮะมันเป็นอันตรายมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ประเทศส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะ ไม่ ยอมให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลตรงนี้นะครับทีนี้ในแง่ของบางประเทศเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ให้ความเป็นอิสระเต็มที่แล้วเราก็จะเห็นเลยนะฮะมันทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการดำเนินนโยบายการเงินอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นประเทศตุรกีอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าค่ะ
ประธานาธิบดีบอกโอ้ยดอกเบี้ยเนี่ยสูงไม่ได้ต้องกดเอาดอกเบี้ยไว้ต่ำแล้วก็พอ
อ่า ค่ะ
ผู้ว่าแบงก์ชาติคนไหนไม่เห็นด้วยท่านก็เปลี่ยนท่านก็เปลี่ยน
ลง ค่ะ
มันก็กลายเป็นว่าแบงก์ชาติก็กดดอกเบี้ยต่ำเอาไว้ตลอดเลยนะฮะพอกดเอาไว้ต่ำเรื่อยๆอย่างนี้นะก็ทำให้เงินเฟ้ออัตราเงินเฟ้อในตุรกีนี่มันขึ้นไปแบบหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าประธานาธิบดีอาจจะค่อยๆเหมือนกับว่ายอมกลับไป
ค่ะ
ใช้หลัก เศรษฐศาสตร์ปกติแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การที่ปล่อยให้การเมืองเนี่ยนะฮะเข้ามายุ่มย่าม เข้ามาแทรกแซง ในการดำเนินนโยบายของแบงก์ชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อันตรายมากครับ
อ่ะอันนี้ก็เลยทำให้มีกฎมีเกณฑ์ชัดเจนพรบธนาคารแห่งประเทศไทยเลยว่าผู้ว่าจะพ้นจากตำแหน่งได้ต้องมีเงื่อนไข1 2 3 4นี้นะคะแล้วก็ถ้าไม่มีเหตุไม่มีผลเนี่ยถึงจะให้ออกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวถูกฟ้องร้องกันตามมาได้นะเหมือนตำแหน่งข้าราชการหลายๆครั้งนะคะ แต่คุณธีระชัยคะนิดนึงค่ะก็กลับมาที่เรื่องของกระเป๋าเงินดิจิทัลที่รัฐเขาบอกว่าประกาศคือหาเสียงไว้แล้วอะเนาะแล้วก็บอกว่า16อายุ16ปีขึ้นไปได้10,000แล้วก็จะเป็นการปูทางเข้าไปสู่ digital currency หรือว่า electronic money เนี่ยนะคะแต่แบงก์ชาติโดยคุณดรเศรษฐพุฒิเองก็บอกว่าเอ๊ะตกลงมันยังต้องกระตุ้นเท่านี้อย่างนี้หรือเปล่า ข้อมูลของใครในการตัดสินใจที่มันถูกต้องแล้วมันควรจะเป็นทิศทางยังไงในมุมของคุณธีระชัยนะคะ
เริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับ ผมเห็นด้วยนะกับนโยบายของรัฐบาลเนี่ยที่ต้องการ ให้ประเทศเนี่ยปูทางปูพื้นนะฮะทำโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเพื่อที่จะ เข้าสู่ไอ้เศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยในอนาคตนะฮะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งไอ้การมีไอ้เงิน ดิจิทัลเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นเครื่องมือสำคัญอันหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราจะถามว่าไอ้การที่เราจะมีเงินดิจิทัลเนี่ยเพื่อที่จะพาประเทศของเราเนี่ยนะฮะทุกกระทรวงทุกหน่วยงานทั้ง ภาค ราชการและภาคเอกชนเนี่ยเข้าสู่เศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ย มันจะเป็นเงินของชาติ เป็นเงินที่ออกโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะซึ่งเวลานี้เขามีอยู่แล้วนะเขาออกเงินเขาเรียก
ค่ะเขามี
อินทนินนี่ไงเนี่ยนะฮะ
ค่ะค่ะเขาทดลองใช้อยู่แล้วค่ะ
หรือ จะปล่อยให้เอกชนเนี่ยออกเงินดิจิทัลกันแบบชนิดพรั่งพรูใครๆอยากจะออกก็ออกได้ผมคิดว่ามันต้องเป็นแบบแรกนะฮะ
อ่า
อยู่ดีๆเนี่ยไปยอมให้ เอกชนใครอยากจะออกเงินดิจิทัลก็ออกได้เนี่ยผมว่าคุมไม่อยู่แล้วลักษณะของการคุมนโยบายการเงินเนี่ยมันก็จะวุ่นวายไปหมดเลย ไอ้ตรงเนี้ยนะฮะผมคิดว่าอันนี้เป็นจุดแรกเลยเนี่ยที่ต้องคำนึงนะฮะว่า
ค่ะ
เรา จะใช้นะฮะระบบที่มีอยู่แล้วนะแล้ว ลงเงินกันไปแล้วนะแล้วทางแบงก์ชาติเองเนี่ย ได้เอาระบบไอ้อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะไปทดสอบเนี่ยเพื่อจะมีการชำระเงินระหว่างประเทศเนี่ยกับประเทศอื่นเกิดขึ้นแล้วและประสบความสำเร็จไปแล้วด้วยนะฮะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราทำไมไม่ใช้ระบบนี้ทำไมต้องไปเปิดให้มันมีเอกชนเนี่ยนะฮะ เปิดแล้วก็มีการ ออกไอ้เงินดิจิตอลกันออกมาตรงนี้มันจะเป็นคำถามว่าเอ้าก็ ประเทศมีระบบอยู่แล้วนะฮะแล้วทำไมต้องไปเสียเงินเพิ่มไอ้ตรงนี้ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายไม่น้อยอ่ะในการที่จะไปออกไอ้ ซอฟต์แวร์ แล้วก็ระบบบล็อกเชนในการที่จะมาทำ อันนั้นก็เป็นประเด็นแรกประเด็นที่สองเนี่ยมันจะเกิดปัญหาว่าแล้วไอ้การ เนี่ยนะการ ถ้าหากว่าเป็นเอกชนเนี่ยนะฮะ เป็นคนออก แล้วถ้าเอกชนวันหลังเอกชนรายอื่นจะขอออกเนี่ยจะได้ไหม แล้วเอกชนที่จะออกเนี่ยนะฮะรัฐบาลเนี่ยจะยังไงจะไปซื้อไอ้คอยของเอกชนมาเพื่อจะมาแจกเหรอ
อืม
แล้วไอ้ตรงนี้เนี่ยการออกของคอยของเอกชนเนี่ยมันจะมีหลักประกันอันมั่นคงเนี่ย
ค่ะ
หนุนหลังอยู่เหมือนอย่างการออกของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือไม่ทั้งหมดนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ต้อง ศึกษาแล้วก็รับฟังนะฮะ
ค่ะ
ความเห็นของทางธนาคารแห่งประเทศไทย และหน่วยงานอื่นๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ให้เรียบร้อยให้ครบถ้วนครับ
ค่ะคือในมุมของดร.ธีระชัยก็คือมองว่าพื้นฐานมีอยู่แล้วไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะคะในเรื่องของเงินดิจิทัลเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยวางไว้อยู่แล้วก็เดินไปตามนั้นอีกมุมหนึ่งค่ะดร.ธีระชัยคะก็คือในมุมที่บอกว่าเศรษฐกิจตัวเลขตอนนี้ต้องการเงิน 560,000 ล้านมากระตุ้นจริงหรือเปล่าต้องกระตุ้นแบบทุกคนได้แบบอายุ 16 ได้เท่าเทียมกันหรือเปล่าเหมือนที่ดร.เศรษฐกิจมองเนี่ยทางคุณธีระชัยมองยังไงคะ
คือ เวลานี้เนี่ยนะฮะปัญหาหลักเนี่ยของประเทศเนี่ยนะฮะ มันอยู่ที่ เขาภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า supply side คืออยู่ที่
ค่ะ
ความไม่ ความสามารถในการแข่งขันของประเทศเนี่ยมันยังอ่อนมันยังต่ำอยู่ การศึกษาก็ดีนะฮะทักษะของคนงานก็ดี
อืม
ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานก็ดีอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะต้องพัฒนาในฝั่ง supply side ซึ่งอันเนี้ย
ค่ะ
การใช้เงินของรัฐบาลเนี่ยนะฮะมันจะต้องใช้ในการทำโครงการเพื่อพัฒนาความสามารถในการแข่งขันของประเทศเนี่ยของประชาชนของ พวกธุรกิจเนี่ยให้เต็มที่ตรงนี้นะฮะแต่ว่าถ้าจะเวลาที่กลายเป็นว่าไอ้โครงการที่มีการกระตุ้นเนี่ยเป็นฝั่งเขาเรียก demand side คือแจกเงินเพื่อจะให้มีการกินการใช้มีการอุปโภคบริโภค
ค่ะ
แบบเนี้ยมันไม่ได้เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน มัน
อืม
เป็นการทำให้เกิดตัวเลข GDP แต่มันเกิดขึ้นรอบเดียวเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็มันไม่ยั่งยืนแล้วนอกจากนี้เนี่ยที่เขาฝันว่าเอาแจกเงินไปแล้วเนี่ยไอ้เงินนี้จะหมุนเวียนไม่จากกี่รอบนะฮะกี่รอบ5รอบเลยมันไม่เป็นความจริงนะครับเพราะว่าในสมัยรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์ก็เห็นอยู่แล้วว่าแจกเงินเยอะแยะเลยเนี่ยนะฮะตัวเลข
รอบเดียว ใช้เงินตรงนี้ค่ะ ค่ะ อ๋อ
GDP มันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่แล้วไอ้ที่สำคัญเนี่ยเวลานี้คือแจกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทั้งคนยากดีมีจนเนี่ยหมดเลย แต่นี่ไอ้คนที่มีเงินที่เขาจะใช้กันอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ รวย
พอเขาได้เงินดิจิทัลมาแล้วเขาต้องใช้เขาก็ใช้นะฮะแต่เงินที่เดิมที่เขาเตรียมไว้เนี่ย
อ่า
10,000 บาทเนี่ยนะฮะซึ่งเดิมเขาจะใช้เงินเขาเองได้เขาก็เอาไปเก็บ
ก็ไปเก็บ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อื
ไอ้กำลังในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจมันก็จะน้อยกว่าที่รัฐบาลหวังอันนั้นเป็นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเนี่ยอย่าลืมนะฮะว่าไอ้การกินการใช้เนี่ยของคนไทยเนี่ยมันมีสัดส่วนของการนำเข้านี่สูงมากเลยเติมน้ำมันนะฮะ
ม ค่ะ
ซึ่งเอาเงินนี้ไปใช้ได้เงินมันก็ไหลออกไปเราเพิ่มหนี้คนไทยแต่ว่าไปช่วยไอ้ประเทศที่ขายน้ำมัน ซื้อมือถือนะฮะเราก็เพิ่มหนี้ให้กับประเทศเพิ่มหนี้ให้คนไทยเพื่อจะเอาไปอะไรเอาไปหมุนเวียนในประเทศที่ขายมือถือให้กับเราทั้งหมดนี้นะฮะ
อ่า ค่ะ อืม
ไอ้ผลที่เดินจะเกิดเนี่ยต่อตัวเลข GDP เนี่ยซึ่งมันจะเกิดขึ้นครั้งเดียวเนี่ยนะฮะมันก็จะไม่มากอย่างที่คิดนะครับ
ควรจะเป็นการเอาเงินมาใช้เพื่อลงทุนแล้วก็สร้างงานต่อๆไปในบ้านเราดีกว่าใช่ไหมคะแหมเวลาหมดค่ะคุณธีระชัยคะ ก็วันนี้ขอบคุณนะคะก็ให้ความรู้ว่าปลดไม่ง่ายแต่ที่สำคัญก็คือมุมมองที่ต่างกันเนี่ย ใครถูกใครผิดเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าจะแต่ที่สุดแล้วเนี่ยจะสามารถทำงานกันต่อไปได้อย่างไรนะคะวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ